ถกวุ่นแพงไปมั้ย กับข้าวสามอย่าง ห้า ชุด สามพันกว่าบาท แถมซากจิ้งหรีดป่น เป็นโพสต์ที่ได้รับการแชร์และแสดงความคิดเห็นอย่างหนัก เมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ by Kim ได้แชร์เรื่องราวของสมาชิกเฟซบุ๊กรายหนึ่ง ที่ได้ถ่ายทอดประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง พร้อมอยากได้ความคิดเห็นจากชาวเน็ตว่าราคานี้แพงไปหรือไม่ โดยโพสต์ระบุว่ากับข้าวสามอย่าง ต้มยำ ไข่เจียว คะน้าปลาเค็ม หนึ่งชุด สั่งมา ห้า ชุด ราคาแพงหรือไม่ แต่ที่มีแมลงสิ่งแปลกปลอมปนมาด้วย นี่สิน่าห่วงท้องไส้ ต้มยำไก่ไม่มีกุ้งปลาหมึก ไข่เจียว ผัดคะน้าปลาเค็มข้าวเปล่า กิน ยี่สิบ คน แถมเจอจิ้งหรีดอย่างละ ห้า ถ้วย ทั้งนี้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ซึ่งมีการวิเคราะห์ปริมาณอาหาร ราคาและจำนวนคน ซึ่งพบว่าทานอาหาร ยี่สิบ คน ราคานี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ เพราะเป็นกับข้าว แต่บางคนแยกออกมาแล้ว ก็คิดว่าแพงเกินไป เพราะอาหารไม่ได้พิเศษอะไร กับข้าวสามอย่างชุดละ สี่ร้อยหกสิบ บาท ก็ถือว่าแพงมากทีเดียว ถือเป็นประสบการณ์ร้านอาหารอีกแบบ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด